กราบสวัสดีสวีดัสนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars ผมมีข่าวดี เพราะในวันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไป เขาก็ได้ปล่อยเป็น beta อย่างเป็นทางการแต่ไม่เป็นทางการหรอกเป็น beta เยี่ยม อยู่กันพอดี เรามาเล่นกันเถอะ ในแก๊งวอลมันมีด่านใหม่ด้วยคือ Parkour Playground จะทิ้งดาวน์โหลดในลิงก์ description นะครับผม มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ชนตูมกระจาย จ๋า เฮือ เอ้ย มันกลับมาแล้ว มันสามารถหยิบคนได้ยู กลับมาแล้วกับการยิงโกลอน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  ตำรวจมาทำไมวะ เอาไม่ได้อย่าตายไปซะไอ้ลำตรวจ มันกลับมาแล้วเมื่อก่อนมันหยิบคนไม่ได้ไง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
แต่ตอนนี้มันหยิบคนมาแล้วตั้งแต่วันที่ 14 เดือนมิถุนายน รอให้ตำรวจตาย เอ้า ตาย
Oh no. Oh no.
สำหรับเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือน โอ้ยแจ้งเตือน แจ้งเตือนโหมีเฮมีเฮ ลาก่อนด้วยนะครับ ชนผมแม่งทำไงดิไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย แบบโง่ๆ อ้าว รถติดฟุตบาท กดทั้งสิเตรียมตัวไปกวนต้นตีนมัน ตายไปหนึ่งและตายไปสองตายไปสาม เมื่อก่อนมันมี สัญลักษณ์ติดอยู่ที่เสื้อนะ แต่มันไม่มีแล้ว นี่ ผมก็เลยมาเล่นดูนะครับผม บ๊ายบาย
Bruh.
Ber, ber, ber.